สวัสดีจ้าทุกคน อันยายแหม่มคิดว่าใบกระเทียมป่าแน่นอนเลยจ้ะ อันนี้ต้นแม่พันธุ์จ้ะ อันปีที่แล้วยายแหม่มมันมันออกดอกไหมจ้ะแล้วเป็นเม็ดยายแหม่มเอาโรยหม้องนี้จ้ะมึงเขาออก คิดว่าใช่เนาะจ้ะ เห็นไหมงามงามจ้ะ ออกหลายหลายเลยจ้ะ ทั้งปุ่นสงสัยเม็ดมันปลิวไปสงสัยมีอีกจ้ะเดินตรงนี้จ้ะ แต่เบิ่งเด้อจ้ะว่ามันสิแม่นบ่รอเบิ่งจ้ะอืม อันนี้ต้นพันธุ์เก่าเขาจ้ะนี่ นี่พันธุ์เก่าเขา ใบงามก็ถืกฝน เบิ่งฝนดีดีจ้ะอืม นี่จ้ะหลาย อยู่ข้างๆทางนั้นมีอีกจ้ะพุ่นข้างๆมีอีกจ้ะ ยายแหม่มเอาอั่น เม็ดเขาโรยแหมจ้ะ แต่เบิ่งเนาะจ้ะเดี๋ยวยายแหม่มสิอันอันอันโรยเป็นจุ่มไว้ให้มันนั่นได้พันธุ์ก่อนจ้ะ สิเอาอันล้อมไว้จั่งซี้แหมจ้ะเอามาเอาไม้สักไว้ ลองเบิ่งเนาะจ้ะว่าสิจั่งใดอืม งามงามจ้ะมึงได้พันธุ์แล้วเด้อจ้ะมึง หอมก็สิได้กินแล้วจ้ะสิได้ตัดหอมแล้ว เห็นบ่หอมก็ได้กินแล้ว จะมันงามจ้ะกระเทียม มึงก็ถืกฝน ถ้าเบิ่งดอกเขาเด้อจ้ะดอกก็สวยเด้อจ้ะมีเม็ดพร้อม อืม หอมหอมเด้อจ้ะแซ่บพร้อม กระเทียมป่าจ้ะ แต่ว่ายายแหม่มซื้ออยู่ร้าน